สวัสดีค่ะ มื้อนี้เจ๊นุชมารีวิวปุ ไอ้พลูด่างเนาะค่ะเนาะพี่น้องไม่เคยปุจ้ะปุเทื่อแรกมาเบิ่งเด้อค่ะเด้อมันละเป็นแนวเลยเนาะขั้นตอนแรกก็คือเราต้องตัดก่อนเนาะพี่น้องตัดก่อนเนาะเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่จ้ะอันขากล้องกระทั่งซื้อใหม่พี่น้องขากล้องเก่ามันเสจ้ะอืม
ใส่ดี
อืม
ใส่ดุ
อืมอันดับแรกต้องต้องตัดก่อนเนาะพี่น้องเนาะตัด ตัดเฮากระแทะจ้ะเพราะว่าเฮาจะเสิร์ฟอันนี้เนาะพี่น้องเนาะนี่นะตัด
เจ๊ลาย
พลูด่าง
อืมซื้อมาให้ประมาณนี้
นี่จ้ะโคตรน้ำเกลือไม่ต้องทิ่มนะจ๊ะเอามาเอ็ดอันกระถางพลูด่างจ้ะตัดตัดนี่จ้ะประมาณนี้ค่ะผู้เธอแรกจ้ะพี่น้องอันนี้มันละเป็นมันละเป็นอยู่พี่น้อง
โอ้จะบ่กินบ่ตื้อถ้าได้หมดบ่
ได้ไม่กินไม่ได้ยาก
อืม
อืมไม่ได้ย่ามกินดอก
ไม่ได้ยากกินได้แค่ยากไป
โปะมันกินแมง
อันนี้เขาแชร์แล้วก็หะมันก็ออกเลย
แซ่บได้อันเดาน่ะแซ่บ
จ้ะ ใช่น้องเอาแบบ
พี่จำบ่เลยก็ได้แซ่บ
เอ็ดแบบปุเสื้อห้องนอนนะพี่น้องมันยังไงเนาะนี่จ้ะห้องนอนหรือว่ากระไดหรือที่ร่มๆนั่นแหละพี่น้องเนาะอืมจ้ะ
มันยังละคงบ่เลย
จ้ะเนี่ยเขาก็ตัดตามคอนี่นะยายไม่เป็นไรมันติดง่ายคือเพิ่นเพิ่นว่าเนาะเขาก็ไปล้างก่อนเนาะนี่จ้ะเอาไปล้างทำความสะอาดก่อนนะคะจะได้ไม่มีดินเนาะนี่จ้ะนี่จ้ะล้างมาแล้วก็เนี่ยค่ะตัดเป็นห่อๆเนาะเพื่อได้หะมันติดมานำนะจ้ะมันก็ไม่เห็นฮอดแท้เว้าเนาะพี่น้องเอ้ยนี่จ้ะอืมไม่เห็นฮอดแท้เว้าค่ะมันเอาคือโพดเนาะอ่ะนี่จ้ะเฮาก็ตัดมาแล้วก็เป็นห่อๆคือนี่นะพี่น้อง
เนี่ยต้องซื้ออันมะพร้าวนะในเกณฑ์น่ะตัดขาย
บางคนจะเอาหมดโคตรเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ตัดแค่กองกองกองเนาะถ้าเฮาพอละเอ็ดแบบละเฮาห้องนอนนะเนาะเอ็ดแบบเตๆเด้อพี่น้อง เอาไว้ในร่มแบบ คือโต๊ะทำงานได้แบบเนี้ยเนาะพี่น้องเนาะ แล้วเรามาตัดจ้ะ ตัดเสิงห่อมันนี่น่ะเนาะ ตัดก็ไม่ได้สีนะพี่น้อง เดี๋ยวจังเล็มเอาเนาะ นี่จ้ะ จังเล็ม ตัดไก่มาอืมเล็มเอาค่ะ สวยงามเนาะ มันเฮาแท้เนาะ ผู้ผู้ด่างแบบง่ายๆมันจะไม่ต้องพิถีพิถันเด้ เด้เบลแต่ละเซ็งพี่น้อง เบลแต่ละเซ็ง คือเขาแกะหมดระบบ เรียบร้อยจ้ากระถาง กระถางแบบง่ายๆเอามาจากกระปุกน้ำเกลือเด้อพี่น้องเด้อนี่จ้ะ
เจ๊สี่เหรอ
มีสี่มีสี่
จังหกสี่
ตั้งก่อน
เปลี่ยนแปลง ไม่แพ้
ถึงจะต้องตัดมาสักหน่อยเนาะพี่น้อง มันมันล้นนะพี่น้อง มันจะเฮาก็เอาฟองน้ำมาตัด มาแทะนะพี่น้องให้มันเสริมกับ กระปุกน้ำเกลือแล้วเนาะไม่ต้องให้มันล้นเข้าไปนะแม่จ้ะ นะคะ ไปเลยเด้นี่บอกพี่น้อง ขึ้นอยู่บ่พี่น้อง พี่น้องขึ้นอยู่บ่ ถ้าขึ้นจะขึ้นเลย เออเดี๋ยว
คือเนาะ อืม ข้าวหวาน ข้าวหวานมันก็เข้า เพิ่นก็เจียว
นี่จ้าเฮาก็เอาฟองน้ำไปล้างน้ำซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อไปล้างน้ำซะก่อนเนาะจ้ะ ฟองน้ำ ก็ว่างอันนี้ลงไป ก็เลยเห็นเนาะพี่น้องเออเบิ่งกันเด้อ
อืม
อืมเบิ่งเด้อจ้าเด้อนี่
อืม
เฮาก็เอาลงไปนั่นนี่แหละค่ะพี่น้องนี่
เนี่ยมันออกตรง
หมุนเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็หมุนค่ะ
นี่เพื่อแล้วก็พายเพื่อจะบอก อืม อืม สมมุติว่าลายจะได้จะได้เนาะ อืม
มันรถแต่เราจะบิดบุญให้
อ๋อ
มันนะกระเป๋าเลยใส่กระเป๋า
ก็เอาก็พายเข้าไปหน้า
หมุนจ้ะพี่น้องหมุน เห็นไหมพี่น้อง ง่ายๆบ้านๆเนาะพี่น้องเนาะต้องพิถีพิถัน แล้วก็ม้วนๆเข้าไปเลยค่ะ อืมมันยาวเขาก็ตัดออกพี่น้องง่ายๆค่ะ ม้วนเข้าไปเลยจ้า ม้วนเข้าไปเลยสวย จ้า พับไปเลยง่ายๆจ้า ที่ได้กัน
เอาเนาะหน้าสี่ เนาะเสาสี่เนาะเสาหน้า เนาะเขียนได้หน่อยได้หน่อยสามหมุน เลือกเสาหน้าสี่ เอา
จ้า เสร็จเรียบร้อยสวยๆ สำหรับ เสื้อโต๊ะเนาะพี่น้องเนาะ ใส่โต๊ะ เอาตัวมาแหย่พี่น้อง แล้วก็เราก็เอาน้ำมาเติมพี่น้องจ้าให้มันชุ่มฉ่ำสวยๆเนาะพี่น้องจ้า เสร็จเรียบร้อยจ้า คือแบบกระถางอันนี้ก็เอามาแต่เศษวัสดุเนาะค่ะกระปุกน้ำเกลือค่ะ หรือปุเสื้อแก้วเสื้อกระถางเสื้อโถผู้หรือก็ได้เด้อพี่น้องเด้อจ้านี่ สำหรับเราจะปลูกง่ายๆเนาะ บัดนั้นเราก็เอาน้ำมาเติมนะพี่น้องเด้อจ้ะ เดี๋ยวเอาน้ำมาเติมก่อนค่ะ เทน้ำมาค่ะ
ดูเจนไม่ถึง
ก็น้องไม่กินบ่น้องเอ้ย เฮาก็เทน้ำเสิร์ฟจ้ะ น้ำชุ่ม อันพลูด่างน่ะเพิ่นว่ามีถือแดดเนาะจ้ะเนาะเบอร์มันละไหม้นะจ้ะไว้อยู่แต่ห่มจ้ะ จ้า พลูด่างสวยๆเฮาเฮ็ดเอาก็ได้จ้านี่ตั้งโต๊ะได้เลยเนาะ งามๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะพี่น้องเด้อขอบคุณค่ะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะพลูด่างสวยๆค่ะ